Hi guys, today we will study Thai subject about punctuation marks. สวัสดีค่ะ student วันนี้มาพบกับ Teacher ปลาในวิชาภาษาไทยนะคะ topic เครื่องหมายวรรคตอนใน part ที่ สี่ นะคะ มารู้จัก vocabulary กันนะคะ Please repeat after me. Number one, punctuation marks. Spell ค่ะ P U N C T U A T I O N M A R K S punctuation marks เครื่องหมายวรรคตอน Number two, mark M A R K mark เครื่องหมาย Number three, exercise E X E R C I S E exercise แบบฝึกหัด Number four, textbook T E X T B O O K textbook หนังสือเรียน Number five, match M A T C H match จับคู่ค่ะ student นะคะสามารถหาอ่าอ่านเรื่องเครื่องหมายวรรคตอนได้ใน textbook นะคะหนังสือหลักภาษาและการใช้ภาษานะคะของเกรด สี่ page eighty-two to eighty-five นะคะ ก็คือหน้า แปดสิบสองถึงแปดสิบห้า เป็นการอธิบายเรื่องเครื่องหมายวรรคตอนนะคะะทีนี้เราได้เรียนมาแล้วนะคะใน part หนึ่ง สอง สาม นะคะ เรื่องเครื่องหมายวรรคตอนเรามาทบทวนเครื่องหมายวรรคตอนกันดีกว่านะคะอ่า teacher มีเครื่องหมายวรรคตอนให้นะคะ แล้วให้ student จับคู่นะคะ ว่าเครื่องหมายที่กำหนดให้เป็นเครื่องหมายอะไรอ่านว่าอย่างไรนะคะอ่าเริ่มทำได้เลยค่ะ Are you finish? อ่า teacher เฉลยนะคะ ถ้า finish แล้วอ่าเครื่องหมายแรกคือเครื่องหมายณฐลิขิตค่ะ ต่อไปเครื่องหมายที่สองคือเครื่องหมายอัศเจรี เครื่องหมายที่สามเครื่องหมายทับค่ะต้องไหมคะอ่า next ค่ะ จับคู่ได้เลยค่ะ Are you finished? อ่า นี่คือเครื่องหมายอะไรคะ มาดูเฉลยค่ะ อ่า เครื่องหมายจุดไข่ปลา ถูกหมดไหมคะ Next ค่ะ Are you finished? จับคู่ได้เลยนะคะ มาดูเฉลยกันนะคะ อ่า เมื่อกี้นะคะ teacher ให้ student match เครื่องหมายวรรคตอนกับชื่อของเครื่องหมายวรรคตอนนะคะ ใครทำถูกหมดบ้างเอ่ย hand up hand up ใครทำถูกหมดบ้าง อ่า ถ้าทำถูกหมดนะคะ very good มากเลยนะคะ อ่า next ค่ะ ต่อไป teacher มี exercise ให้ student นะคะ ได้ลองทำมีอยู่ ห้า ข้อนะคะ ให้เติมเครื่องหมายวรรคตอนให้ถูกต้องนะคะ ในข้อความนี้ อ่า ข้อหนึ่งนะคะ ข้อหนึ่งโครม ควรจะเติมเครื่องหมายอะไรคะ หลังคำว่าโครม เสียงอะไรตกจากเพดานน่ะ ควรเติมเครื่องหมายอะไรคะ อ่า มาดูซิว่า มาดูเฉลยนะคะ ว่าตรงกับที่ student คิดไว้หรือเปล่า ควรจะเติมเครื่องหมายอัศเจรีค่ะ ข้อนี้อ่านได้ดังนี้นะคะ
โครม เสียงอะไรตกจากเพดานน่ะ
ค่ะ อ่ะ เราไปข้อที่สองนะคะ ข้อที่สอง พระไตรปิฎกอ่านว่า พระไตรปิฎก ฉะนั้นช่องว่างที่เหลือทั้งสามช่องนี้ควรเติมเครื่องหมายวรรคตอนอะไรคะ ติ๊กตอก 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 ตอบได้ไหมเอ่ย อ่า ฉะนั้นมาดูเฉลยกันค่ะ ควรจะเติมเครื่องหมายอะไรคะ เครื่องหมายยัตติพังนั่นเอง ฉะนั้นข้อสองอ่านได้ดังนี้นะคะ
พระไตรปิฎก อ่านว่า พระไตรปิฎก
อ่า ฉะนั้นข้อที่สามค่ะ ข้อที่สามนะคะ ใครจะไปตลาดกับฉันบ้าง ควรจะเติมเครื่องหมายอะไรคะ ข้อนี้จะเป็นเครื่องหมายเหมือนเป็นเครื่องหมายคำพูด ฉะนั้นควรจะเติมเครื่องหมายอัญประกาศนั่นเองนะคะ อ่า ข้อนี้อ่านได้ว่า
อัญประกาศเปิด ใครจะไปตลาดกับฉันบ้าง อัญประกาศปิด หนูนิดถามเพื่อน
ค่ะ ต้องอ่านแบบนี้นะคะ อ่ะ ข้อสี่ ข้อสี่ น้องเดือน อ่านพยัญชนะ ก แล้วก็หอ หลังกควรจะเติมเครื่องหมายอะไรคะ เครื่องหมายอะไรดีคะ เครื่องหมายยัติภังค์นั่นเอง ซึ่งในกรณีสองเครื่องหมายยัติภังค์ใช้เขียนละ ตัวอักษรนั่นเองนะคะ จากข้อความนี้อ่านได้ดังนี้ค่ะ
น้องเดือนอ่านพยัญชนะ ก ถึง ฮ
ค่ะข้อสุดท้ายมาดูกันนะคะ ข้อสุดท้ายอ่าน ข้อความนี้เด็ก วิ่งเล่นในสนามเด็กเล่น หลังคำว่าเด็กควรเติมเครื่องหมายอะไรดี มาดูเฉลยกันนะคะ ควรจะเติมเครื่องหมาย เครื่องหมายไม้ยมกนั่นเองนะคะ ะข้อความนี้ข้อที่ห้าควรอ่านว่าเด็กเด็กวิ่งเล่นในสนามเด็กเล่น อ่ะครบทั้งห้าข้อแล้ว เมื่อกี้ใครตอบถูกหมดบ้าง ไหน hand up หน่อย ค่ะ ส่งข้อความมาบอก teacher บ้างนะคะว่าตอบถูกหมดเลยนะคะอ่า next ค่ะ teacher ก็จะมี homework ให้สำหรับ student นะคะ ให้ open your worksheet at page one and two ค่ะ page one นะคะ ให้ student match เครื่องหมายวรรคตอนนะคะ ให้ถูกต้องด้านซ้ายมือนะคะ จะเป็นคำอ่านของเครื่องหมาย ด้านขวามือจะเป็นเครื่องหมายวรรคตอนต่างๆนะคะทำให้ถูกต้อง teacher ขอ ยกตัวอย่างนะคะ example เป็นข้อสองละกัน ข้อสองคืออ่านว่าเครื่องหมายมหัพภาค เครื่องหมายมหัพภาคนะคะ คือคือคือเครื่องหมายอะไรคะ เครื่องหมาย จุดนั่นเองนะคะ ทำอย่างไรอ่ะเครื่องหมายจุดนะคะ เราก็โยงเส้นให้ student นะคะ โยงเส้น โยงเส้นโดยใช้ปากกาน้ำเงินนะคะ แต่ตอนโยงเส้นให้ใช้ไม้บรรทัดขีดโยงด้วยนะคะ ห้ามโยงมือเปล่า เพราะว่ามันก็จะไม่สวยไม่เป็นระเบียบนะคะ อ่ะฉะนั้นข้ออื่นๆทำได้ไหมคะ มี สิบ ข้อ ต่อไป next page ค่ะ ใน page two page ที่สองนะคะ ให้ student นะคะ อ่านเครื่องหมายวรรคตอนที่อยู่ในประโยค แล้วก็เขียนคำอ่านประโยคที่กำหนดให้นะคะ จากข้อที่หนึ่งอ่านว่าอย่างไรคะ teacher อ่านให้ฟังนะคะ เด็กๆวิ่งเล่นอยู่ในสนาม ในข้อความนี้คำว่าหลังคำว่าเด็กนะคะ จะมีเครื่องหมายวรรคตอนอยู่คือเครื่องหมายไม้ยมกนั่นเองนะคะ เวลาเราคำถามที่ถามมา ให้เติมเครื่องหมายวรรคตอนคือคืออะไรคะ คือ ไม้ยมกนั่นเองนะคะ เติมคำว่าไม้ยมกลงไป ส่วนคำอ่านไม่ได้อ่านของไม้ยมกนะคะ ก็คือว่าประโยคนี้อ่านได้ว่าอย่างไรนั่นเอง ประโยคนี้อ่านได้ว่าเด็กๆวิ่งเล่นในสนามอ่ะ teacher มี homework ให้ ห้า ข้อนะคะ แต่ตอนนี้ teacher cap มา สาม ข้อเพื่อจะได้ให้เห็นได้ชัดเจนนะคะ อ่ะสำหรับ student เรื่องเครื่องหมายวรรคตอนก็หมดเวลาแล้วนะคะ